ครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share ผมหนุ่ยนะครับสำหรับวันนี้ก็อยากจะมาแชร์ในเรื่องของการเตรียมพร้อมในส่วนของภาษาอังกฤษก่อนที่จะมาเรียนต่อที่ต่างประเทศนะครับสำหรับตัวหนุ่ยเองหนุ่ยมาเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นแต่สำหรับ ที่จริงแล้วเนี่ยหนุ่ยคิดว่าไม่ว่าจะเป็นเรียนต่อที่ญี่ปุ่นที่นี่หรือว่าจะเรียนต่อที่ไหนๆนะครับในไทยในปัจจุบันนี้ก็ยังต้องเตรียมพร้อมในส่วนของภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับคนที่จะไปเรียนประเทศอื่นๆก็แน่นอนนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็เป็นภาษาหลักในการใช้ในการสื่อสารกับคนทั่วโลกใช่ไหมครับซึ่งถามว่าเราควรที่จะเริ่มเตรียมพร้อมตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็ต้องบอกว่าเตรียมพร้อมเมื่อไหร่ที่เราแบบ ตอนนี้เลยอ่ะตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปก็ควรที่จะเตรียมพร้อมได้แล้วคือ เรา มันไอ้ส่วนของภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยมันติดตัวเราไปตลอดนะครับอย่างถ้าหากว่าตัวหนุ่ยเองเนี่ยหนุ่ยย้อนกลับไปเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้จริงจังมากในระดับมัธยมหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าหนุ่ยก็รู้สึกว่าตัวเองยัง พอมีโอกาสที่จะ เรียกว่าได้ฝึกฝนในส่วนของการสื่อสารภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้กับทั้งครูที่โรงเรียนเองหรือว่าคุณครูต่างชาตินะครับทั้งคุณครูคนไทยทั้งคุณครูต่างชาติแหละแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นคุณครูต่างชาติเนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่เราจะได้แบบพูด เหมือนภาษาอังกฤษอย่างเดียวเนาะเราก็ได้มีโอกาสที่จะแบบลองสื่อสารดูเพื่อเป็นการฝึกฝนนะครับบางทีเรารู้ในส่วนของคำศัพท์เรารู้ในส่วนของ grammar แต่ว่า ถ้าหากว่าไม่ได้ฝึกใช้เนี่ยความไหลรื่นความราบรื่นในการสื่อสารเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ค่อยดีมากนักนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไปพูดกับคุณครูอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการฝึกฝนเราไปเรื่อยๆนะครับพอหลังจากนั้นเนี่ย เราก็ได้พัฒนาทักษะทางด้านการสื่อสารนะครับจนกระทั่ง การสอบสัมภาษณ์ในบางครั้งเนี่ยหรือก็ตอนที่จะสอบเข้าปริญญาตรีเนี่ยก็ได้มีการสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ ในหลายๆครั้งอยู่เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะไม่ได้หลายครั้งมากอย่างเช่นไปสอบ international อย่างเช่นSIIT อะไรเงี้ยตอนนั้นหนุ่ยก็เคยไปสอบมาเหมือนกันก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษในการพูดคุยในการสัมภาษณ์ถึงแม้ว่าอาจารย์ท่านนั้นจะเป็นอาจารย์คนไทยก็ตามนะครับคราวนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็ พอขึ้นมาสู่ระดับมหาวิทยาลัยนะครับหนุ่ยก็ยังไม่รู้หรอกว่าตัวเองอยากจะมาเรียนต่อที่ต่างประเทศแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยภาษาอังกฤษก็ยังเป็น skill ที่มีความสำคัญมากทั้งการทำงานทั้งการเรียนต่อใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมพร้อมอย่างสม่ำเสมอ นอกจากเรื่องเกรดแล้วก็นี่แหละเรื่องภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ ก็ มันก็จะมี ช่วงเวลาที่ อย่างเช่นวิชาบางวิชาที่เราเรียนกับอาจารย์ที่ไม่ใช่คนไทยอะไรเงี้ย มันก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษใช่ไหมหนุ่ยก็พยายามเนี่ยแหละใช้จังหวะโอกาสเนี่ยฝึกฝนอยู่อย่างสม่ำเสมอ หลังจากนั้นตอนสักประมาณปี2นะครับหนุ่ยก็ได้มีโอกาสไปลองฝึก ทดสอบไม่ได้เป็นฝึกละไปสอบจริงๆนี่แหละไปสอบ TOEIC นะครับกับทางมหาวิทยาลัยเพราะว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะมีเหมือนเป็น gift voucher นะครับที่จะแบบมีส่วนลดในส่วนของการสอบภาษาอังกฤษวัดระดับ TOEIC อะไรอย่างนี้ก็ได้ไปลองฝีมือตัวเองนะครับโดยที่อาจจะเตรียมตัวบ้างแต่ว่าแบบไม่มากนักอะไรเงี้ยเพราะว่าอยากจะรู้ว่าระดับภาษาอังกฤษจริงๆของตัวเองในตอนนี้เป็นอยู่ระดับไหนพอไปสอบมาแล้วก็ได้รู้ผลปุ๊บแล้วก็ ระดับภาษาอังกฤษของเรามันก็ยัง ไม่ได้ดีมากนักอะไรในช่วงตรงนั้นนะครับมันก็เลยทำให้เรารู้ตัวค่อนข้างที่จะเร็วว่าเราเนี่ยจะต้อง improve ในส่วนตรงนี้เราจะต้องพัฒนาภาษาอังกฤษของเราให้มากยิ่งขึ้น ถ้าหากว่าเราอยากจะเอาไปยื่นทำงานก็ดีหรือว่าเราไปยื่น เรียนต่อก็ดีถ้าหากว่ายิ่งได้คะแนนสูงมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งจะมีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้ไปสู่ในจุดๆนั้นมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับนี่แหละก็เลยเป็นเหตุให้หนุ่ยก็พยายามที่จะ up skill ของตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งตอนสักประมาณปี3เนี่ยหนุ่ยก็ได้มีโอกาสเข้าไปสัมภาษณ์พวกฝึกงานอะไรเงี้ย ซึ่งแน่นอนว่าหลายๆที่การสัมภาษณ์ฝึกงานเขาก็จะมี ทดสอบในส่วนของภาษาอังกฤษของตัวเรา อาจจะไม่ได้ทดสอบตอนพูดสัมภาษณ์อย่างเดียวนะครับอาจจะมีการเขียนนะก่อนที่จะเข้าห้องสัมภาษณ์เนี่ยก็จะมีแบบฟอร์มกระดาษมาแล้วก็ให้เขียนเรียงความเป็นภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเรื่องของตัวเราเองเกี่ยวกับเรื่อง ชีวิตในการเรียนหรือว่าในเรื่องภาพวางแผนอนาคตอีก5ปี10ปีอะไรเงี้ยให้คิดกันสดๆตรงนั้นแล้วก็เขียนลงไปตรงนั้นนะครับเราก็เขียนลงไปอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าในบางครั้งนะครับอย่างบางบริษัทก็จะมีให้ทดสอบเหมือนทดสอบ TOEIC เลยถ้าหากใครมี TOEIC แล้วก็ยื่นไปแล้วก็แบบไม่ต้องทำทดสอบตรงนั้นแต่ว่าตัวหนุ่ยตอนนั้นน่ะหนุ่ยไม่กล้ายื่นตัว TOEIC ที่เราเคยสอบตอนปี2เพราะว่าคะแนนมันไม่ได้ดีมากนะครับหนุ่ยก็เลยต้องไปทดสอบตรงนั้นแต่ว่าในจุดๆนั้นเนี่ยหนุ่ยก็รู้ตัวว่า skill ภาษาอังกฤษของหนุ่ยเนี่ยมันก็พัฒนาขึ้นเป็นตามลำดับอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นการได้ใช้ภาษาอังกฤษแบบเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะครับในการสัมภาษณ์การพูดอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ทำให้หนุ่ยก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจใน skill การพูดของเรามากขึ้นเพราะตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นการพูดกับ คนไทยด้วยกันเองด้วยอาจจะเป็นอย่างนั้นด้วยเลยทำให้ไม่ได้รู้สึกว่าเกร็งมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ relax ไปหลังจากนั้นเนี่ยก็ พอหลังจากที่ไปฝึกงาน ตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มมีความรู้สึกแล้วว่าเราอยากจะเรียนต่อแล้วก็มีอนาคตว่าอยากจะเป็นอาจารย์กลับมาเป็นอาจารย์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็เลยแน่นอนว่าจะต้องไปชิงทุนต่อปริญญาโทปริญญาเอกอะไรเงี้ยก็มีแผนตอนนั้นก็ไม่ได้มองแค่ประเทศญี่ปุ่นด้วยก็มองที่ประเทศอื่นๆด้วยนะครับก็ได้ เรียกว่าอะไรอย่างได้พยายามหาจังหวะและโอกาสในการใช้อยู่อย่างสม่ำเสมอ อย่างเช่นตอนที่ไปฝึกงานนะครับ ก็จะต้องมี present ตอนที่จะจบการฝึกงานเนี่ยเขาก็ มี choice ให้เราได้นะครับว่าเราอาจจะ present เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ หรือว่าเราจะ present เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ถ้าหากว่ามันแบบยากจริงๆอะไรเงี้ย แต่ตอนนั้นหนุ่ยก็พยายามที่จะ ให้โอกาส เมื่อโอกาสมันมาแล้วเราก็อยากจะแสดงศักยภาพของตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยการที่เข้าไปพูดภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือเป็น present เป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้เลยนะครับ นั่นก็เป็นจุดหนึ่งที่เราได้ฝึกตัวเองแล้ว แล้วก็ยิ่งตอนที่จะ อยู่ป.ตรีแล้วเนี่ย ตอนทำโปรเจกต์เนี่ยหนุ่ยก็ได้พูดคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษานะครับว่าเราเนี่ยมีความคิดนะที่อยากจะเรียนต่อหรือว่าอยากจะ พัฒนา skill ของเราให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งอาจารย์เขาก็เล็งเห็นว่าสิ่งที่เราจะต้อง เตรียมพร้อมในการไปเรียนต่อนอกจากองค์ความรู้โดยทั่วไปแล้วนอกจากเกรดอะไรแล้วเนี่ยก็คือด้านการสื่อสารหรือว่าด้านภาษาอังกฤษต่างๆนี่แหละนะครับอาจารย์ก็เลยเปิดโอกาสให้หนุ่ย ได้ทำในทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการ present นะครับตอนที่แบบ present proposal ก็ดีคือแบบข้อเสนองานวิจัย present update หรือว่า present อะไรต่างๆทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดแล้วก็การเขียนวิทยานิพนธ์นะครับการเขียนตัว thesis อะไรพวกเนี้ยก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษหมดตลอดจนนำพาไปถึงการไป conference ที่มาเลเซียตลอดจนไปถึงการเรียกว่า ตีพิมพ์งานวิจัยอะไรเงี้ยทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดซึ่งกระบวนการต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นการฝึกฝนให้หนุ่ยเนี่ยได้พัฒนาภาษาอังกฤษของตัวเองแล้วก็การสอบพวก คะแนน TOEIC อะไรต่างๆพวกนี้มันก็พัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดดแล้วก็เห็นได้ชัดจน นำพาให้หนุ่ยมาเรียนต่อที่ต่างประเทศแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างไม่ suffer มากนักนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศที่เขาไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักแต่ว่าอย่างน้อยถ้าหากว่าเรารู้ภาษาอังกฤษก็ยังมีช่องทางในการสื่อสารที่ทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่นในประเทศญี่ปุ่นหรือว่าประเทศอื่นๆ ที่บนโลกใบนี้ได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของแชร์ประสบการณ์ทางด้านภาษาอังกฤษของหนุ่ยในวันนี้ถ้าหากว่าท่านใดอยากรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยสอบถามกันได้ครับและพบกันใหม่ใน episode หน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ